แนะนำหกหนังญี่ปุ่น
ที่น่าสนใจในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Daisuki
Plus
พี่สาว
น้องสาว
ก็เป็นธรรมเนียมเนาะเหมือนว่าทุกๆปีใหม่เนี้ยเราก็จะมาแนะนำหนังที่น่าดูของญี่ปุ่นเรื่องใหม่ๆเออปีนี้ก็เช่นกันนะคะ
ถูกต้อง
วันนี้ก็มาทั้งหมดหกเรื่องด้วยกัน คือจะเป็นช่วงแบบ quarter แรกของปีว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
อืม ก็จะเป็นเรื่องที่เข้าตั้งแต่มกราถึงเมษาละกัน เรื่องแรกนะคะคือเรื่อง First Kiss
เรื่องราวเกิดขึ้นหลังจากที่คันนะและคาเครุแต่งงานกันได้ สิบห้า ปี คาเครุก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ แต่แล้วจู่ๆเธอก็ได้ย้อนเวลากลับไปในอดีต และได้พบกับคาเครุในวัยหนุ่ม เธอก็ได้ตกหลุมรักเขาอีกครั้งหนึ่ง และในครั้งนี้เธอจึงตัดสินใจว่าจะช่วยสามีที่จะเสียชีวิตจากอุบัติเหตุในอีก สิบห้า ปีข้างหน้าให้ได้
โอ้โห เป็นพล็อตที่แบบเกี่ยวกับการเวลาอีกแล้ว ย้อนอดีตอะไรอย่างเงี้ย
อืม น่าดูนะ เอาจริงฉันชอบพล็อตอะไรอย่างนี้ไง
ใช่ แล้วน่าดูอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือนักแสดงนำนั่นเองค่ะ นั่นก็คือมัตสึทากาโกะใช่ไหม คนนี้ก็เป็นแบบตัวแม่อยู่แล้ว
อืม
เออ มีคนแบบชอบเยอะแยะมากมายนะ แล้วก็เด็กรุ่นใหม่ก็คือมัตสึมุระโฮคุโตะจากวงสโตนนั่นเอง
อืม
เธอตอนแรกที่แบบว่าเขาประกาศมาแล้วแบบเป็นแค่หน้าสองคนเนี่ย แล้วแบบยังไม่รู้เรื่องราวเลยนะ ฉันงงมากเลยว่าแบบ ฮะ อายุไม่ห่างกันเกินไปหรอ
เออฉันก็รู้สึกว่าเฮ้ยอายุห่างกันมากเลยนะ นึกว่าเป็นเรื่องรักต่างวัย
ใช่
อ๋อไม่ใช่ มันคือการย้อนเวลา
เออ มันก็เหมาะสมนะ สิบห้า ปีก็ต้องแบบหน้าเด็กอย่างเงี้ยแหละ ฝ่ายผู้ชายนะ
อืม
อ่ะ ก็เป็นว่ารอดูนะคะ จะเข้าโรงญี่ปุ่นวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นั่นเอง โรงไทยจะเข้าไหมนะเธอ
ฉันว่าเรื่องนี้ก็อาจจะมีสิทธินะ
เออ ขอ ขอเธอค่ะ ลุ้นนะคะ
เออเรื่องนี้อยากดูมากอะ
<laughs> ขอให้เข้าค่ะ
เรื่องต่อมาค่ะ เรื่อง Trillion Game The Movie
โอ
โอ้ยเรื่องนี้ซีรีส์ก็หนุกมาก
้
ตอนนี้มี The Movie มาแล้วนะ
ใช่ เออ ถ้าเกิดซีรีส์ดูใน Netflix เนาะ แต่ถ้า
อืม
movie เนี่ย จะมีใครเอาเข้าไหมนะ เรื่องราวมันก็จะต่อกับในซีรีส์นะคะ คือหลังจากที่คู่หูฮารุและกาคุประสบความสำเร็จในธุรกิจที่พวกเขาได้สร้างขึ้นมาด้วยเทคนิคกลลวงต่างๆ ฮารุก็ได้ตั้งเป้าหมายในธุรกิจใหม่ โดยมีความฝันที่จะสร้างผลกำไรมหาศาลจากรีสอร์ทคาสิโนแห่งแรกในญี่ปุ่น ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ยังไม่มีใครทำสำเร็จนะคะ เขาเนี่ยจะสามารถชนะเกมแล้วก็ทำเงินก้อนโต หนึ่งล้านล้านดอลลาร์ได้หรือไม่ เป็นยังไงคะ
เรื่องนี้ต้องดูอยู่แล้ว
เออ
ทำไมเพราะอะไรพระเอกหล่อ เมกุโระ เร็นนะคะ แล้วก็ซาโนะฮายาโตะ
ถูกต้อง อุ๊ย แต่ว่าฉันน่ะอยากดูน้องมิโอะ
เออ
อิมาดะมิโอะ คือเรื่องเนี้ยเขาสวยแล้วแบบลูกคุณหนู
เออใช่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 
แต่งตัวเก่งๆเออ แล้วก็มีน้องลิโกะด้วยนะ
อืม เรื่องนี้ครบอะ
เรื่องนี้ ใช่ ฉันว่าแบบยังไงมันก็ต้องดู แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเข้าโรงไทยไหม แต่อาจจะเข้า Netflix ก็ได้เนาะ
เออจริงเพราะว่าในซีรีส์มันก็เข้าไง แต่อาจจะต้องรอระยะเวลานิดนึง
เออ ขอดูเถอะค่ะ เข้าโรงญี่ปุ่นวันไหนคะเนี่ย
เข้าโรงญี่ปุ่น สิบสี่ กุมภานะคะ
วันวาเลนไทน์ แต่แนวเรื่องไม่ได้เกี่ยวกับแนวรักเลย
เออ เออเนี่ยเรื่องคาสิโนมาเลยนะ
เออ เรื่องถัดมานะเรื่องที่สามอันนี้อยากดูสุดๆมันเริ่มแบบอยากดูเอาทุกเรื่องเลยเออ
อ่ะทุกเรื่องอยากดูแหละ
นี่คือเรื่องชิราไนคาโนโจะ
เรื่องราวของริคุและมินามิแต่งงานกันตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยริคุฝันอยากจะเป็นนักเขียนนิยายและในที่สุดก็ได้กลายเป็นนักเขียนนิยายยอดนิยมส่วนมินามิอยากจะเป็นนักร้องแต่ไม่สามารถทำตามความฝันนั้นได้วันหนึ่งริคุที่ทำงานหนักทุกวันได้ใช้คำพูดไร้หัวใจกับมินามิทำให้ทั้งสองทะเลาะกันหนักมากเช้าวันต่อมาริคุตื่นขึ้นมาในโลกคู่ขนานโดยที่ไม่มีมินามิอยู่ในชีวิต เขาไปสำนักพิมพ์เพื่อประชุมแต่กลับไม่มีใครสนใจเขาเลย ในโลกนี้เขาเป็นเพียงแค่นักเขียนโนเนมคนหนึ่ง และเขาต้องตกใจที่ในเมืองเต็มไปด้วยโฆษณาและเพลงของมินามิ เธอกลายเป็นนักร้องยอดนิยมที่เขาไม่อาจเอื้อมถึงอีกแล้ว
เรื่องนี้นะคะก็รีเมคมาจากภาพยนตร์โรแมนติกของฝรั่งเศสที่เขามีมาตั้งนานแล้วเนาะแล้วก็ในที่สุดก็มีเวอร์ชั่นเป็นของญี่ปุ่นด้วยจากเรื่องก็น่าสนใจเหมือนกันเนาะเป็นโลกคู่ขนาน
อืม โอ้ฉันชอบอย่างนี้อีกแล้ว <laughs> ฉันชอบหมดเลย
ไอ้นี่
ฉันชอบย้อนเวลาโลกคู่ขนานหรือแบบไซไฟก็คือชอบ
เออ เออไม่ค่อยชอบอะไรที่มันเป็นจริงเท่าไหร่ <laughs> นะเรื่องนี้เนี่ยนำแสดงโดยนากาจิม่า เคนโตะนะแล้วก็ milet milet เนี่ย
เขาเป็นนักร้องมาก่อน
ใช่
อืม
แล้วก็เดบิวต์เป็นนักแสดงเรื่องนี้เรื่องแรกมันเลิศที่ตรงนี้แหละ
ใช่
ทุกคนก็เลยแบบว่าเหมือนเฝ้ารอทั้งแฟนคลับของ milet ด้วยแล้วก็แฟนคลับของเคนโตะเคนโตะก็คืออดีตเซ็กซี่โซนกันเนาะเฮ้ย ทำไมมันน่าดูเลยขนาดนี้
เออทุกเรื่องน่าดูหมดเลยอะ
ใช่
เรื่องนี้ก็แบบอยากคาดหวังให้เข้าไทยเหมือนกันนะ
อืมมันมันน่าจะเข้าไหม มันต้องมีหรือเราต้องเสนอค่ายไปว่าเราจะดู
เออ เออ
<laughs> เออหรือค่ายเพลงของ milet มีใครอยากจะแบบนำเข้ามาไหมคะก็ฉายในโรงญี่ปุ่นนะคะวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้ค่ะ
เรื่องต่อมานะคะซันจูโกเนนเมโนะ Love Letter
ไอ
เอ้ย
ชื่อเรื่องแปลว่าอะไรคะ
จดหมายรักในปีที่สามสิบห้า
เฮ้ยมันทำไมใช่ไหมอ่ามาฟังเรื่องย่อกันค่ะนิชิฮาตะโทโมสึเกิดในครอบครัวที่ยากจนแล้วก็ไม่มีเงินเรียนหนังสือได้พบกับอากิโกะและแต่งงานกันแต่เขาเขียนและอ่านหนังสือไม่ได้จึงท้อแท้และอยากเลิกกับเธออากิโกะจึงบอกว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฉันจะเป็นมือให้กับคุณเมื่อเวลาผ่านไปเขาอยากจะเขียนจดหมายรักเพื่อขอบคุณอากิโกะที่คอยอยู่เคียงข้างเขาตลอดมาเมื่อถึงวัยเกษียณเขาก็ได้ตัดสินใจกลับไปเรียนมัธยมต้นภาคค่ำเรื่องราวจะเล่าถึงสองช่วงวัยคือช่วงวัยรุ่นและวัยชรา
เออ เรื่องนี้นำแสดงโดยโชฟุคุเท ซึรุเบะ ฮาราตะโทโมโยะ ชิเงโอกะไดกิ คามิชิไรชิโมเนะ
โอ้โหเรื่องนี้ก็แบบเหมือนเป็นพระเอกนางเอกแบบสองคู่ไหมเพราะว่าเล่าถึงวัยรุ่นแล้วก็วัยชราด้วย
อืม
อย่างชิเงโอกะไดกิกับโมเนะ
โมเนะ
เออจะเล่นเป็นช่วงวัยรุ่นเนาะแล้วก็แก่มาก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งน่าดูเหมือนกันอะ <laughs>
เรื่องนี้เศร้าแน่เลยอะหรือแบบซึ้งใจอะฉันว่ามันต้องอบอุ่นหัวใจ
โอ้ ฉันว่าแค่เห็นหน้าปกก็ร้องไห้ละ
<laughs>
เออมันน่าจะแนวอบอุ่นหัวใจเนอะที่แบบ
อืม
คุณปู่อยากจะเขียนจดหมายถึงภรรยาอย่างเงี้ยแล้วแบบไปเรียนอะในตอนเกษียณแล้วอะเตรียมซับน้ำตาไว้ดีกว่า
เออ จริงเรื่องนี้เข้าโรงญี่ปุ่นวันที่เจ็ดมีนาคมค่ะ
เรื่องถัดมานะคะก็คือคาตาโอโมอิเซไกถ้าแปลเป็นไทยก็แปลว่าโลกของการรักข้างเดียวอะไรอย่างงี้นะ
เรื่องราวเกี่ยวกับณมุมหนึ่งของโตเกียว มิซากิ ยูกะ ซากุระ อยู่ด้วยกันในบ้านเก่า ไปทำงาน ไปโรงเรียน ไปทำงานพาร์ทไทม์ด้วยกัน แม้ว่าพวกเธอจะไม่ใช่ครอบครัวหรือเพื่อนร่วมชั้นกัน แต่ทั้งสามคนก็ใช้เวลาพูดคุยกันอย่างไร้เดียงสา สาวๆผูกพันกันอย่างเหนียวแน่นมาตลอด สิบสอง ปี แล้วความรักข้างเดียวของพวกเธอที่ไม่สามารถบอกใครได้คืออะไร
เรื่องนี้นะคือเรื่องย่อมันอาจจะแบบยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงอะไรแต่ว่านักแสดงนำน่าดึงดูดอีกแล้วนะคะคือสามตัวแม่
อืม ตัวท็อปเลย
ตัวท็อปของวงการญี่ปุ่นในช่วงนี้นะเป็นแบบดาวรุ่งพุ่งแรงเลยคนแรกเลยค่ะก็คือฮิโรเสะ ซุซุ
อันนี้แน่นอน เจอหน้าตลอด
อืม
เรื่องนี้เข้าไทยแหละ ฉันว่า
อ๋อเขามีซุซุเรารู้เลยนะคะว่าใครจะเอาเข้า
<laughs> ใช่ว่าไม่สู้ เออ
อ่ะถัดมานะคะก็คือคิโยฮาระคายะ
อืมนี่ก็ตัวแม่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
เหมือนแนวดราม่าแนวชีวิต
เออแนวดราม่ามาละคนนี้ได้เลย
เออคนนี้ก็เคยมีผลงานเข้าไทยแล้วก็คนที่สามนะคะก็คือซึกิซากิฮานะ
โอ้นี่ก็เจ้าแม่ดราม่ายิ่งกว่า
อันนี้คือ เออหลายเรื่องละน้ำตาไหล
ฉันว่าสามคนเนี้ยเคยเข้าไทยกันมาหมดแล้วอะ
ถูกต้อง
เรื่องนี้เรารวมสามคนตัวแม่อะนอกจากนี้ก็ยังมีโยโกฮาม่าเรียวเซค่ะ
เย้หล่อมากนะคะเรื่องนี้
เรื่องนี้นะคะริวเซแสดงเป็นนักเปียโนที่มีความทรงจำร่วมกับสามสาว จะเป็นยังไงก็น่าติดตามมากๆเลยเนาะ
อ่ะแล้วก็รู้เลยนะคะว่าค่ายอะไร <laughs> ที่จะเอาเข้า อุ้ยเราอย่าไปให้ความหวังขนาดนั้น
เออเรายังไม่รู้เลยว่าจะเอาเข้าเปล่า
เออเราต้องเชียร์อยู่แอบแอบไม่แอบแล้วแหละ
คืออิน inbox ไปบอกเลย
<laughs> ถูกต้องเออไม่ต้องแอบแล้วนะจุดนี้นะคะอยากดูนะคะก็กรุณาเอาเข้าด้วยค่ะเข้าโรงวันที่สี่เมษายนนะคะก็รอดูนะคะว่าจะเข้าไทยวันไหน
อืม
<laughs> ทำไมเราแบบพุ่งเป้าไปแล้วว่าจะเข้าอืมไม่ได้กดดันเลย
เออ เรื่องสุดท้ายในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องฮานะมัมมะ
เรื่องราวของโทชิกิและฟูมิโกะพี่ชายและน้องสาวที่สูญเสียพ่อแม่ตั้งแต่อายุยังน้อยเรื่องราวในหนังสือนิยายเนี่ยจะเล่าถึงโทชิกิและฟูมิโกะในวัยเด็กแต่ว่าในฉบับภาพยนตร์จะขยายเรื่องราวให้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่สองพี่น้องกลายเป็นผู้ใหญ่แล้วโทชิกิซึ่งเลี้ยงดูน้องสาวของเขาในฐานะพ่อแม่ในที่สุดก็ต้องเตรียมลดน้ำหนักเมื่อฟูมิโกะกำลังจะแต่งงานแต่ฟูมิโกะเองก็มีความลับบางอย่างที่เธอยังไม่ได้บอกพี่ชายของเธอ
เรื่องนี้นำแสดงโดยซูซูกิเรียวเฮแล้วก็อาริมุระคาซุมินะคะ
โอ้ยมีโอกาสเข้าไทยอีกแล้วเพราะว่าเป็นคาซึมิเนาะ นี่สรุปเราเลือกแต่เรื่องที่น่าจะเข้าไทย
ก็แค่น่าจะไงเออ
อืม เออนะแต่ว่าฉันน่ะอยากดูซูซูกิเรียวเฮมากเลยเพราะว่าฉันน่ะติดใจเขาตั้งแต่เรื่อง City Hunter ละ
โอ้โหอันนั้นก็แบบโห
เออแล้วก็
โอ้โหตอนนี้ว่าโอ้โห
โอ้โหเลยนะตุงมาก <laughs> ใช่ก็แล้วก็เรื่องอะไรนะ
โตเกียว เอ็ม อี อาร์
ใช่แล้ว
เออฉันชอบเขาจากเรื่องนั้นเดือดเดือดดีเดือดดี
เออก็ชอบทุกเรื่อง ฉันรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบเล่นได้หลายแนวมากๆ
ทุ่มเท อ่ะเออ
อืมเหมาะกับทุกแนวเนอะแล้วก็ครั้งนี้มาเป็นพี่ชายแล้วน้องสาวเป็นคาซูมิ
อืม
อืมก็รู้สึกแบบเหมาะกันไหมก็หน้าตาไม่ได้เหมือนกัน <laughs> เท่าไหร่แต่ก็อาจจะโอเคอยู่นะ
เรื่องนี้เข้าโรงญี่ปุ่นวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนค่ะ
อันนี้ก็เป็นหนังญี่ปุ่นในช่วงต้นปีนะจนถึงเดือนเมษายน
อืม
น่าดูทุกเรื่อง
ใช่
ฉันว่ามันต้องเข้า
ต้องมีสักเรื่องแหละที่เข้าไทย
เอาทุกเรื่องเลยดีกว่าหกเรื่องเพราะว่ามันดูมีเปอร์เซ็นต์สูงมากทุกเรื่องเลยอ่ะก็ฝากค่ายหนังทุกค่ายด้วยนะคะสตรีมมิ่งก็ได้ค่ะขอร้อง
ถ้าใครอยากดูเรื่องไหนนะคะก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะเผื่อเราจะแบบเออรวบรวมข้อมูลแล้วไปกระซิบค่ายหนังก็ได้นะ
<laughs> ใช่แล้วจะ inbox ไปเลยค่ะ <laughs> โอเคถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Daisuki Plus ด้วยนะคะ
โอเนไกชิมัส
โอเนไกชิมัส
สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
大好き。